สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับภูมิหลังของพระองค์ แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าทรงมาจากเมืองอู่ทอง และมีความสัมพันธ์กับเมืองละโว้ ทรงปกครองอยุธยาเป็นเวลา สิบเก้า ปี สวรรคตเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระนามเดิมพระเจ้าอู่ทองก่อนขึ้นครองราชย์ หลังขึ้นครองราชย์เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม หรือจุลศักราชเจ็ดร้อยสิบสอง สถาปนากรุงศรีอยุธยา ราชวงศ์ที่อยู่คือราชวงศ์อู่ทอง สวรรคตเมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ครองราชย์ สิบเก้า ปี พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ท่านทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี วางรากฐานการปกครองแบบจตุสดมภ์ สร้างวัดสำคัญ เช่น วัดพุทไธสวรรย์ ที่มาของพระเจ้าอู่ทอง มีหลายทฤษฎีที่เกี่ยวกับภูมิหลังของพระองค์ บ้างก็ว่าเป็นเชื้อสายกษัตริย์ของละโว้ บ้างก็ว่าเป็นเจ้าเมืองสุพรรณภูมิ ความสัมพันธ์กับราชวงศ์อื่น มีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์สุโขทัยและขอม